กระพาก็คือเป็นไมเกรนขั้นรุนแรงถึงขั้นว่าเราเราเครียดอะคะ่วะว่าเวลาเราปวดหัวเราแบบมันตึงไปหมดเลยะคะ่ะทั้งตัวมันเหมือนกล้ามเนื้อเราอะคะ่ะมันมัดนะคะทรมานมากเลยคะ่ะช่วงนั้นใช้ชีวิตค่อนข้างทรมานคะ่ะเขาไม่ได้หายแต่ว่าได้โรคเพิ่มมาก็คือทําให้เป็นโรคหัวใจติลองทานดูเผื่อจะดีขึ้นก็เลยตัดสินใจลองทานดูคะ่ะ พอได้ลองทานผลิตินไปนะคะประมาณ3วันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราเบา <Wow. S 3> สวัสดีค่ะชื่อนุ่นนะคะวิภาพรคำให้สุขคาอายุ45ปีค่ะเมื่อก่อนนี้มีปัญหาสุขภาพก็คือเป็นไมเกรนขั้นรุนแรงถึงขั้นว่าเราเราเครียดอะคะ่ะว่าทำไมถึงปวดหัวตลอดเลยก็หาวิธีรักษาคือไปอปรึกษาคุณหมอเนาะคุณหมอก็ให้ยามาทานแล้วก็ทานมาเรื่อยๆจน เป็นเดือนสองเดือนค่ะก็ไม่ดีขึ้นเขาก็เลยเริ่มให้ยาแรงขึ้นก็คือฉีดยาเขาก็บอกว่าคุณหมอกว่าลองลองไปฝังเข็มดูไหมฝังเข็มแล้วก็นวดนวดเพื่อที่จะให้แบบว่าเราแบบหายปวดหายผ่อนคลายเพราะว่าเวลาเราปวดเราแบบมันตึงไปหมดเลยค่ะทั้งตัวมันเหมือนกล้ามเนื้อเราอะค่ะมันมัดนะคะทรมานมากเลยค่ะช่วงนั้นใช้ชีวิตค่อนข้างทรมานค่ะ เขาไม่ได้หายก็แต่ว่าได้โรคเพิ่มมาก็คือทําให้เป็นโรคหัวใจตีค่ะก็เลยทำให้เราเครียดแบบไม่อยากใช้ชีวิต จนกระทั่งนะคะได้มาลองทานผลิตภัณฑ์พลิตินก็คือลูกสาวแนะนําว่าแม่เห็นปวดหัวกินยาเคมีมานานแล้วก็ไม่หายสักทีเขาบอกว่าเป็นอาหารเกี่ยวกับการบําบัดนะแม่ทานดูลองทานดูเผื่อจะดีขึ้นก็เลยตัดสินใจลองทานดูค่ะพอได้ลองทานผลิตินไปนะคะประมาณ3วันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราเบาเบาในที่นี้หมายความว่าตื่นนอนตอนเช้ามาค่ะคนเป็นไมเกรนจะมันจะมึนหัว มันจะไม่โล่งบ้านจะหมุนอะไรแบบนี้แล้วก็อารมณ์เราก็จะหงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะแต่เมานั้นรู้สึกเราตื่นมาแล้วอารมณ์ดีแล้วแบบมันรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวแล้วก็ไม่เมินหัวอ่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอารมณ์เราก็ดีขึ้นนะคะเราก็เลยห่างจากยาคเคมียาคเคมีที่เราเคยทานทุกวันทุกวันเงี้ยค่ะเราก็เลยลองงดงดแล้วก็มาทานพพลิตินนะคะหลังจากนั้นก็รู้สึกเรื่องปวดหัวเนี่ยค่ะห่างออกไปเรื่อยๆทุกวันนี้นะคะรู้สามารถขับรถ นะคะไปไหนมาไหนได้เองใช้ชีวิตแบบเหมือนคนทั่วไปได้อะคะ่ะไปข้างนอกอยากไปเที่ยวก็ได้ไปอยากไปไหนไปต่างจังหวัดก็ได้ไปหัวใจตีบที่นุชเคยเป็นนะคะเวียนหัวปวดหัวทุกสิ่งอย่างก็ดีขึ้นได้ใช้ชีวิตตอนนี้มีความสุขมากมากค่ะขอบคุณค่ะ